ในโลกที่ผู้คนมองหาความมหัศจรรย์ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งเราอาจจะลืมไปว่าเวทมนต์ที่แท้จริงอาจจะซ่อนอยู่ในดวงใจดวงน้อยๆที่คิดถึงผู้อื่นก่อนตัวเอง เรื่องราวของมายา เด็กหญิงผู้มีความฝันอันบริสุทธิ์ จะพาทุกคนไปพบกับพลังอันมหัศจรรย์ของความปรารถนาดี ที่สามารถเปลี่ยนแปลงหยดน้ำตาให้กลายเป็นรอยยิ้ม และนำพาดวงดาวบนท้องฟ้าลงมาสู่พื้นโลก รวมค้นพบว่าบางครั้ง ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ขนาดของมัน แต่อยู่ที่หัวใจของคนที่มอบให้ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมชายป่ามหัศจรรย์ มีเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ชื่อมายา อาศัยอยู่กับคุณยายในกระท่อมไม้เก่าๆ ทุกคืนก่อนนอน มายามักนั่งมองท้องฟ้า ผ่านหน้าต่างบานเล็กๆ และฝันถึงดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ ในหมู่บ้านนี้มีความเชื่อว่า ดวงดาวแต่ละดวงคือความฝันของผู้คน และเมื่อใดที่ความฝันนั้นเป็นจริง ดวงดาวก็จะตกลงมาเป็นผงวิเศษ ผู้ใดได้ครอบครองผงดวงดาวนั้น ก็จะสามารถทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงได้อีกครั้งหนึ่ง ในคืนนั้น มายากระซิบบอกคุณยายว่า เธออยากเห็นดาวตกสักครั้งหนึ่ง คุณยายเพียงแค่ยิ้มอ่อนๆและเล่าให้ฟังว่า ดวงดาวไม่ได้ตกกันง่ายๆ มันต้องเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์จริงๆ ถึงจะเป็นจริงได้ เมื่อคุณยายถามถึงความฝันของมายา เด็กหญิง